สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีข่าวสารดีๆมาแนะนำทุกท่านนะครับ วันนี้ใครที่มองหาสินเชื่อเพื่อการลงทุน หรือการสร้างธุรกิจเปิดร้านขายของอย่างนี้ครับ ธกส.วันนี้ออกมาตรการช่วยเหลือผู้ได้ที่ได้ผลรับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ ปล่อยกู้ฉุกเฉินนะครับ เป็นการสนับสนุนโครงการที่ดีมากนะครับผม เป็นการสนับสนุนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ เป็นการปลอดชำระต้นเงินและดอกเบี้ย หก เดือนแรกนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยก็แค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ และที่สำคัญไม่ต้องใช้หลักประกันเลยนะครับ สำหรับใครที่มองหาสินเชื่อตัวนี้ก็ดูรายละเอียดข้างในแล้วก็วิธีการสมัครได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเลย ธกส.นะครับ เปิดโครงการสนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉินนะครับ สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ เป็นการชำระเงินต้นและดอกเบี้ย หก เดือนแรกนะครับ เป็นไม่ต้องชำระเลยนะครับ ดอกเบี้ยคงที่อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้หลักประกันไม่เลย คุณสมบัติครับ ก็เป็นเกษตรกรและครอบครัวของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบนะครับ วงเงินกู้ฉุกเฉินนี่ก็ได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หลักประกันก็ไม่ต้องใช้อะไรเลยครับ ไม่ต้องใช้อะไรมาค้ำประกันเลย อัตราดอกเบี้ยก็คงที่ครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ ระยะเวลาในการจ่ายสินเชื่อก็ขอได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แล้วก็ทำสัญญาตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ระยะเวลานะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับ หก เดือนแรกนะครับ ปลอดการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับ แล้วเขาจะนับจากวันที่เรากู้นะครับ กำหนดชำระคืนแล้วเสร็จก็คือภายใน สอง ปี หก เดือน นับจากวันที่เรากู้ สมมติเรากู้ หนึ่งหมื่น นะครับ กำหนดชำระคืนก็อยู่ที่ สอง ปี หก เดือนนะครับ สามารถแบ่งชำระได้ตามความสามารถในการคืนเงินนะครับ สมมุติว่าถ้ารายเดือน ยี่สิบสี่ งวดนะครับ เราก็จะส่งประมาณสอง เอ่อ สี่ร้อยยี่สิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่งเจ็ด บาทนะครับ ถ้าราย สาม เดือนมันก็จะ แปด งวด จ่ายที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาท ถ้าเป็นรายหกงวด หก เดือนก็ สี่ งวดนะครับ ก็จะจ่ายที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ เป็นการช่วยเหลือสนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉินนะครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนของการลงทะเบียนโครงการสินเชื่อสนับสนุน เงินฉุกเฉินสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเพิ่มเพื่อน ธกสผ่าน ไลน์ แอดนะครับ เพิ่มไปเลย หรือพิมพ์ค้นหาด้วย ไอ ดี ก็ได้ว่า แอด มีแอดก่อนนะครับ บี เอ เอ ซี Family นะครับ ก็เพิ่มเพื่อนไปได้เลยครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือการลงทะเบียนผ่าน ไลน์ เลือกเมนูโควิด สิบเก้า ลงทะเบียนเพื่อรับความช่วยเหลือผ่านธกสนะครับ แล้วก็กรอกรายละเอียดตามเมนูที่กำหนดเลย แต่ว่าเริ่มต้นคือวันพุธที่ สิบห้า เมษายนเป็นต้นไปนะครับ ลงก่อนไม่ได้นะครับ ย้ำนะครับ วันพุธที่ สิบห้า เมษายนเป็นต้นไปถึงจะลงทะเบียน รับความช่วยเหลือผ่านธกสได้นะครับ เมนูที่สามนะครับ ก็รอนัดหมายจากธนาคารรอ เอส เอ็ม เอส แล้วก็เตรียมหลักฐานและรอการทำสัญญานะครับ ก็เอกสารการทำสัญญาก็มีบัตรประชาชนตัวจริง หมายเลขโทรศัพท์ที่เราสามารถติดต่อได้นะครับ บัตรประชา สำเนาบัตรประชาชน กรณีที่ยังไม่มี บัญชีธกส แล้วก็ยังไม่เป็นลูกค้ากู้เงินธกส ก็ต้องเตรียมเหมือนกันนะครับ อันที่สี่นะครับ ขั้นตอนที่สี่ก็การจัดทำสัญญากู้เงิน และก็เอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ ตามเวลาและสถานที่ที่ได้รับมอบหมายที่ ธนาคารเขาแจ้งผ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็เริ่มทำสัญญาได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับ ขั้นตอนที่ห้า คือธนาคารก็จะแจ้งการโอนเงิน แล้วก็เข้าบัญชีเงินฝากผ่านทางข้อความ เอส เอ็ม เอส นะครับ ธนาคารก็จะแจ้งมาว่าเราจะได้รับเงินเข้าบัญชีนะ ผ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับ ขั้นตอนที่หกนะครับ ก็ไปถอนเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ หรือธกส A Mobile หรือบัตรเดบิต หรือบัตร เอ ที เอ็ม ก็ไป ถอนเงินมาทำธุรกิจ มาทำ อย่างที่เราต้องการได้นะครับ นี่คือขั้นตอนการลงทะเบียนแค่ หก ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลยสำหรับใครที่สนใจนะครับ โครงการสนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉิน ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ วงเงินกู้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็สามารถไป ลงทะเบียนกันได้นะครับ ดอกเบี้ยก็แค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเอง แล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน ไม่ต้องใช้อะไรประกันเลยนะครับ แค่ลงทะเบียนแล้วก็ยื่นกับธนาคาร ธนาคารก็อนุมัติมาแล้วก็เอาเงินไปลงทุนก็ได้นะครับ นี่คือโครงการสนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉินของธกสนะครับ สำหรับใครที่ สนใจก็ไปลองติดต่อธนาคาร แล้วก็พร้อมลงทะเบียนวันที่ สิบห้า เมษายนนี้เลยครับผม นี่คือข่าวสารที่เรานำมาให้ทุกท่านได้ รู้และให้ติดตามนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปเราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ถ้าเรามีข่าวสาร อัปเดตใหม่ๆ เราก็จะมาแนะนำทุกท่านได้อย่างรวดเร็วนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรานะครับ ขอบพระคุณครับ